จานล่ะ
ครับผมผมชอบตรงซีซั่น2ครับมันอ่านว่า Zankyou Sanka มั้งใช่ไหม
เฮ้ย
อา
เฮ้ย
ค่ะ
<laughs>
ผมก็ชอบผมก็ชอบมาก
เออแล้วก็เพิ่งมารู้จักว่าคนร้องเขาชื่อไอเม่ใช่ป่ะ
อืม ไอเมอร์ไอเมอร์ฮะ
แอมเม่
เออเรียกว่าเอเม่แล้วกันตามญี่ปุ่นก็คือเพิ่งอ๋อไม่รู้จักคนนี้มาก่อนก็เลยมานั่งอ่านประวัติเขาดูอ๋อเขาแบบเออเขาเคยป่วยมาก่อนแต่ที่จะร้องเพลงเหมือนแบบเขาเคยป่วยมาจนเส้นเสียงอักเสบอะครับโรคเดียวกับไดโนฟิน
อืม
อ่า
มันตอน
อ๋อ
อาจจะใช้เสียงในการร้องเพลงไม่ได้แต่ตอนนี้คือเขากลับมาร้องได้แล้วนะฮะ
ร้องโหดด้วยนะ
ใช่
<chuckles> แต่ละเพลง
แล้วก็ไปเจอเขาร้องในมันจะมีรายการหนึ่งชื่อว่า The First Take ครับมันเป็นรายการ
อ๋อ
อา
ที่แบบเอาศิลปินดังๆนะมาร้องเพลงเกือบ take เดียวลอง take ยาวไปเลยคุณเอเม่ก็ไปร้อง Zankyou Sanka ในรายการ The First Take ด้วยนี่เห็นด้วยความบังเอิญ
อ่า
ก็แบบเออเจ๋งว่ะ
อืม อ๋อใช่ใช่
พอมาเป็นเพลงที่แบบเออติดหูฟังทีแรกติดหูเลยแบบติดหูมาก
นี่
อืม
อืม
จานผมชอบเพลงเดียวกับจานเลยคือแบบด้วยความที่ว่าเออผมได้บัตรเข้าไปดูในโรงเนาะตบจังหวะเท้าแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วผมสะกิดคุณแซนคุณเซน
ครับผม อยาก
คุณเซน
เพลงมันทีจังเลย
อยากรู้
มันดีคุณ
อยากรู้มีคนร้องเลย
<chuckles> อุ้ยผมว่าร้อง
ฮะ
บรรยากาศบรรยากาศ
<laughs> แต่ว่าแบบ เก็บเบาๆเดี๋ยวข้างๆเขาได้ยิน
แบบพา